สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้น ป .สี่ กับครูอิงนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างของดอกค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักดอกกันก่อนนะคะ ดอกของพืชทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ซึ่งทำให้เกิดเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชบางชนิดมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม บางชนิดมีน้ำหวาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถดึงดูดแมลงให้มาตอม เพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ของพืชได้ค่ะ ดอกของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปดอกของพืชประกอบด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วน และมีหน้าที่แตกต่างกันไป ดังนี้ค่ะ กลีบเลี้ยง ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ดอกยังตูมอยู่ เพื่อปกป้องอันตรายจากแมลงค่ะ กลีบดอก ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ มักมีสีสันสวยงาม หรือมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรค่ะ เกสรเพศเมีย ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ เกสรเพศผู้ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องโครงสร้างของพืชดอกไปแล้ว เราลองมาดูกันสิว่า พืชดอกมีการถ่ายละอองเรณูกันอย่างไร เกสรเพศผู้จะมีอับเรณู และมีก้านชูอับเรณู ภายในอับเรณูจะมีละอองเรณู ซึ่งละอองเรณูจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองค่ะ ส่วนตรงกลางของดอกจะมีเกสรเพศเมีย และยอดเกสรเพศเมียจะมีน้ำเหนียวเหนียวเกาะอยู่ ซึ่งน้ำเหนียวเหนียวจะช่วยจับละอองเรณู ภายในเกสรเพศเมียจะมีก้านชูเกสร เมื่อละอองเรณูตกบนยอดเกสรเพศเมีย ละอองเรณูจะงอกหลอดละอองเรณูเข้าไปในรังไข่ที่มีออวุล แล้วจะเกิดการปฏิสนธิของพืชดอกเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หลังการปฏิสนธิ รังไข่จะกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลจะกลายไปเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ การถ่ายละอองเรณูของพืชดอก มีทั้งการถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกัน และการถ่ายละอองเรณูข้ามดอกค่ะ สำหรับคลิปนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของดอก และหน้าที่ของโครงสร้างดอกไปแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ